เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยโดยเบลขอบสนามวันนี้ครับผมของเราจัดใหญ่จัดเต็มให้ตามคำขอสำหรับคอกีฬาโป๊กเกอร์ที่เรียกร้องกันมาว่าอยากจะดู hand มันๆแบบยาวๆอ้าวกล้าขอมาก็จัดให้เลยครับรอบนี้แต่ละ hand แต่ละ action เนี่ยเหล่าบรรดาโปรโป๊กเกอร์ใส่กันแบบโคตรเดือดอ่ะเริ่ม action ด้วยการหมอบครับโอ้โหหมอบกันหมดหมอบมาจนถึงพี่แดนแคทเจ้าของฉายาจังเกิลแมนมีไพ่ในมือสุดโหดอย่าง pocket แหม่มครับผมและก็ด้วยพลังแห่งทวยเทพพี่แกเล่นชูศาสตราวุธก่อนจะสาดพลัง open raise ไปที่ 5,000 ชิปอ่ะต่อมาโปรไทยชื่อดังขวัญใจของใครหลายคนอย่างโปรปุณณัตถ์อยู่ตำแหน่งที่ดีครับตัดสินใจหยิบชิปโยนออกไปแสดง action call แบบโคตรสุขุมนุ่มลึกไล่หมอบมาจนถึงพี่ลีออนเทอสุก โอ้โหความรู้ผมต่ำเตี้ยเรียดดินอยู่แล้วขอเรียกว่าพี่ลีออนแล้วกันนะครับอ่ะพี่ลีออนตัดสินใจ call protect blind เข้าไปด้วยไพ่ Ace 7โพดำครับ flop เปิดออกมาเป็น 773 คนละสีหมดเลยครับทำให้พี่ลีออนที่ติดตอง 7 ตรงนี้ยิ้มไป1กรบตัดสินใจเช็คออกไปครับต่อมาเป็นเทพเจ้าจังเกิลแมนออก action bet ออกมาแบบต่อเนื่องที่ 6,000 ชิปแต่ทว่าความ peak นี่มันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนครับเพราะว่าโปรปุณณัตถ์ของเราเลือกที่จะงัดไม้เด็ดเอามาสยบความ strong ของเทพเจ้าจังเกิลแมนด้วยการ raise ออกไปเกือบครึ่ง pot ที่ 18,000 ชิปมาด้วยไพ่ ace high ที่แทบจะไม่มีอะไรพัฒนาเลยครับเรียกง่ายๆว่า bluff กันแบบ pure ๆแต่มันก็ไม่เพียงพอที่ทำให้ทั้ง2โปรครับยอมสยบลงได้เพราะแต่ละคนเนี่ยมีไพ่โหดๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะมาดู turn เปิดออกมาเป็น 8 ครับและด้วย action ของแต่ละคนครับไม่มีทีท่าว่าจะยอมกันแบบง่ายๆเลยครับโอ้โห เอาดิไม่ยอมหรอกโว้ยโปรปุณณัตถ์ครับผมมีคู่ 8 ที่น่าจะเป็นใหญ่ที่สุดของบอร์ดนี้เกิด action ที่ทั้ง 3 คนเช็คกันให้หมดเลย ซึ่งพลังที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่พลังของเทพเจ้าจังเกิลแมนครับแต่เป็นพลังแห่ง dealer ไทรทันนี่แหละโอ้โหพี่แกเปิด 8 ออกมาอีกใบและ action ของพี่ลีออนครับที่ติดต่อมาตั้งแต่ flop และพัฒนาเป็น full house ที่ river ตอนนี้เห็นท่าไม่ดีอยากทำให้ pot มันใหญ่ไปมากกว่านี้ตัดสินใจ bet ออกไปที่ 38,000 ชิปและเทพเจ้าจังเกิลแมนครับตัดสินใจ call ทำให้ action ตอนนี้มาถึงโปรปุณณัตถ์พี่โปรปุณณัตถ์ครับหันหน้าไปถามครับว่าเอ้ยพี่ลีออน มีชิปเท่าไหร่อ่ะด้วยความที่ pot นี้ครับผมมัน cover stack ของคู่ต่อสู้ทั้งสองคนโปรปุณณัตถ์เนี่ยจึงตัดสินใจพูดออกมาอย่างดังๆว่า all in เทหน้าตักมาด้วยไพ่ full house ที่ runner runner แบบสุดๆครับแต่ดูความมั่นใจของพี่ลีออนครับผมพี่แกเล่น snap call มาโคตรไวและด้วยความ strong นี้ครับมันทำเอาเทพเจ้าจังเกิลแมนถึงกับปาไพ่ pocket แหม่มทิ้งแบบไม่คิดอะไรเลยหูดูดิครับประมาณว่าไปเล่นกันเลยเชิญเลยเล่นกันเลยก่อนทำให้โปรปุณณัตถ์ครับชนะและก็ take pot มูลค่าไป 362,000 ชิปครับสุดยอดกล้วยทอด 2 ถุงจริงๆครับ hand แรกยังสนุกขนาดนี้บอกเลยว่า hand ต่อไปเดือดคูณ 2 แน่นอนกับ action peak ๆของเหล่ามหาเทพนักโป๊กเกอร์กีฬาแก๊งนี้ เทพเจ้าจังเกิลแมนครับหยิบศาสตราวุธเล็งไปที่คู่ต่อสู้ของเขาบนโต๊ะอย่างกับรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรสุดเดือดอีกแล้ว และก็เป็นทางพี่ลีออนเจ้าเก่าครับอยู่ตำแหน่ง UTG ทำการ straddle ไว้ครับทำให้ action แรกไปอยู่ที่คนอื่นก่อนหมดเลยจน action มาถึงพี่เวหวงครับแงมไพ่ขึ้นมาเป็น king 10เป็นหัวใจเว้ยเฮ้ยมา 2 ดวงเลยเว้ยเฮ้ยหรือว่ามันจะแปลว่าคนหลายใจไม่เกี่ยวกันนะอ่ะยังไงครับตัดสินใจ open raise ไปก่อนที่ 9,000 ชิป แล้วก็เป็นทางพี่จังเกิลแมนครับ call เข้าไปลุ้นในไพ่ pocket 8 ตำแหน่ง cut-off แต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดคือโปรปุณณัตถ์ครับดันไปหมกไพ่สุดโหดอย่าง pocket ace ไว้ตำแหน่ง small blind ที่ไม่มีอะไรให้ตัดสินใจยากเลยครับโอ้โหอย่างนี้เห็นแล้ว raise ออกไป 54,000 ชิป และแน่นอนแหละครับว่ามันมากพอจะทำให้โปรคนอื่นหมอบกันหมด รวมไปถึงพี่เวหวงครับที่เป็นคน open raise มาครับแต่ก็มิอาจจะสยบพลังแห่งเทพเจ้าจังเกิลแมนลงได้เพราะพี่แกตัดสินใจ call เข้ามาเล่นด้วย และเหมือนเดิมครับ dealer มือทองจากไททันโป๊กเกอร์ครับขโมยซีนพี่แกเล่นเปิด flop ออกมาเป็น 868 เล่นเอาพี่จังเกิลแมนติดไพ่สุดจะทรงพลังอย่าง quad eight หรือ quad 8ซึ่งเป็นไพ่ที่โคตรใหญ่มากๆ มีเปอร์เซ็นต์น้อยสุดๆที่คุณจะได้อะครับผมโอ้โหสังเกตได้จากอัตราการชนะครับสูงถึง 99.99% นี่เขียนว่าร้อยเลยก็ได้นะเรียกได้ว่าแบบนี้ยังเก็บทรงไม่ค่อยอยู่จะเอายังไงจะเอายังไงอ่ะคว้าเอาศาสตราวุธคู่ใจออกมาบังหน้าครับแล้วก็เป็นทางโปรปุณณัตถ์ที่เป็นฝ่าย bet ออกไปแบบต่อเนื่อง 44,000 ชิปด้วยความที่ไพ่ของเทพเจ้าจังเกิลแมนยิ่งใหญ่และก็ทรงพลังอย่างมากครับเลือกที่จะแค่ call เปิดโอกาสให้ทางโปรปุณณัตถ์เป็นฝ่ายโจมตีได้แบบต่อเนื่องอ่ะมาดู turn เปิดออกมาเป็น ace โอ้โหคุณเอ๋ยมันเกินไปแล้วเกินไปแบบสุดๆเลยครับมันทำให้ไพ่ pocket ace ของพี่โปรปุณณัตถ์ตอนนี้พัฒนาขึ้นมาเป็น full house โอ้โห โปรปุณณัตถ์ตัดสินใจเช็คออกไปครับตรงนี้เนี่ยมันทำให้ผู้บรรยายภาษาอังกฤษถึงกับพูดออกมาว่านี่กำลังวาง trap วางกับดักใช่ไหมแล้วก็เป็นทางเทพเจ้าจังเกิลแมนครับตัดสินใจ bet ออกมาแบบเล็กสุดๆคือหวังจะให้ pot กองกลางเนี่ยมัน cover stack ของตัวเองที่ริเวอร์ด้วยและทุกอย่างมันก็เป็นแบบนั้นครับเพราะว่าโปรปุณณัตถ์ครับตัดสินใจ call ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าต่างฝ่ายต่างอยากจะให้เกิดการ all in กันที่ริเวอร์อย่างแน่นอนแม่บางออนรับประกันอ้าวและริเวอร์ก็เปิดออกมาเป็น 5 ครับโอ้โหตอนนี้โปรปุณณัตถ์ตัดสินใจเช็คออกไปเนี่ยต้องบอกว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างที่คิดเลยครับเทพเจ้าจังเกิลแมนถ่ายคลิปออกไปข้างหน้าทั้งกองแล้วก็พูดว่า all in ส่วนโปรปุณณัตถ์ก็ตัดสินใจ snap call อย่างไวพร้อมเปิดไพ่อย่าง pocket ace ออกมาโชว์แบบโคตรมั่นใจว่าตรงนี้เนี่ยคือไม่มีใครเอาผมลงอ่ะเข้าใจป้าแต่ว่ากลายเป็นจังเกิลแมนครับชนะ pot สุดโหดนี้ไปได้ด้วยไพ่ quad eight quad 8ดู action โปรปุณณัตถ์ครับทุกคนครับปกตินี่ต้องเครียดแล้วแต่ดูฮะพี่แกเลือกจะหยิบโทรศัพท์หยิบมือถือออกมาถ่ายรูปเก็บไว้หน้าตายิ้มแย้มนี่สิฮะโปรคือโปร และถ้าเพื่อนๆอยากฟังคำอธิบาย hand นี้นะครับจากโปรปุณณัตถ์ว่าเขาเองกำลังคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรกับ hand นี้ครับกดไปที่ตัว i ด้านขวาบนเลยครับกดที่วิดีโอถัดไปหลังจบคลิปนี้กันได้เลยนะจ๊ะและที่สำคัญที่สุดครับใครดูคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจโปรปุณณัตถ์ด้วยขอบอกเลยว่าโปรปุณณัตถ์เข้ามาอ่านคอมเมนต์ของทุกคนในคลิปนี้แน่นอนครับลาไปก่อนสวัสดีจ้า